ก็เราเป็นผู้ให้บริการขนส่งแล้วก็โลจิสติกครบวงจรนะครับก็แล้วก็เน้นการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศนะครับ ก็คงต้องเรียนว่าช่วง ไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ก็มีผลกระทบเล็กน้อยนะครับ ก็สภาวะการส่งออกไม่ได้มีการเติบโตมากนักนะครับ แล้วก็มีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ แต่ตั้งแต่ช่วงไตรมาส 2 สักพฤษภามิถุนาเนี่ยเราเริ่มเห็นการปรับตัวดีขึ้นนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะการส่งออกสินค้าไปประเทศสหรัฐอเมริกา เนื่องจากว่ามีคนกลัวเรื่องของภาษีที่จะมีการขึ้น ภาษีกันนะครับนั้นแต่ขณะเดียวกันเราก็มีภาพบวกก็คือว่าเรื่องของการขนส่งสินค้าไปประเทศจีนนะครับ เพราะเรื่องของการส่งออกทุเรียน รวมถึงการที่เรารับออเดอร์การส่งออกทุเรียนใน บริษัทลูกของเรา LEO Sourcing Supply Chain นะครับ แล้วก็ ในช่วงไตรมาส 3 4 เนี่ยเราคิดว่า จะมีการเติบโตอย่าง ต่อเนื่องของการขนส่งสินค้าทางราง ล่าสุดก็มีการเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหญ่อยู่ 2 ราย ซึ่งจะมีการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมาประเทศไทย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีสินค้าไปทั้งไปแล้วก็กลับมาด้วยนะครับ ก็มองว่าช่วงไตรมาส 3 ไตรมาส 4 จะเป็นช่วงที่ดีมากกว่าช่วงไตรมาส 1 และ 2 แน่นอนครับ เรา วางแผนที่จะ รับมือกับความไม่แน่นอนเนี่ยมาประมาณปีกว่าๆ2 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงโควิดมาเรามี raise fund มาจากตลาด แล้วก็ได้มีผลกำไรในช่วงนั้นเนี่ยพอสมควร เราก็เห็นว่าการที่เรา ยืนธุรกิจของเราบนธุรกิจการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศอย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราถึงพยายามขยายธุรกิจที่เป็น non freight non logistics อย่างต่อเนื่องในช่วง2 ปีที่ผ่านมา แล้วก็มีการร่วมลงทุนกับ partner ในหลาย ๆ ธุรกิจนะครับ ผมเชื่อว่าธุรกิจที่เราลงทุนไปทั้งหลายแหล่ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะสร้างผลประกอบการที่ดีให้กับ LEO ในปีนี้ แล้วก็ต่อเนื่องถึงปีถัดๆไปนะครับ แล้วก็สัดส่วนรายได้โดยเฉพาะเรื่องของ gross profit เนี่ยที่เราพูดว่าเราพยายามผลักดันให้ขึ้นมาเป็นสัดส่วนสัก 25-30%ของผลประกอบการของ LEO เนี่ยจะสามารถเห็นภาพได้ชัดในปีนี้ แล้วก็ปีถัดๆไปอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เรามีการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็ gross profit ของเราเนี่ยจากธุรกิจ non freight non logistics เนี่ยมันก็จะดีกว่าธุรกิจ freight อยู่แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังเชื่อว่าผลประกอบการของเราในปีนี้และปีถัดๆไปเนี่ยจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เรื่องรายได้เนี่ยผมเรียนว่า ตั้งแต่เราเข้าตลาดมาเราจะบอกนักลงทุนอยู่เสมอว่าอย่าดู LEO ที่รายได้ เพราะว่ารายได้เนี่ยมันจะขึ้นลงตามสภาวะ ค่าระวาง ทั้งทางเรือและทางอากาศ ซึ่งมันปรับขึ้นลงตามสภาวะเศรษฐกิจของโลก แต่อยากให้ดู gross profit นะครับว่าเราสามารถบริหารจัดการว่า gross profit เรามีการเติบโต ซึ่งปีนี้เราก็ตั้งไว้เป้าหมายว่าอยากให้โตอย่างน้อย 15-20% นะครับ แล้วก็พยายามทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อให้ บรรลุเป้าหมายนี้ครับตลาดหลักของเราก็จะเป็นอเมริกาเอเชียยุโรปนะครับก็สัดส่วนประมาณ 30% นะครับแล้วก็เป็นตลาด อื่นๆทั่วๆไปนะครับแต่ เกือบ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามขยายตลาดอินเดีย Middle East นะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็เห็นภาพชัดในปีนี้แล้วว่าอินเดีย Middle East เนี่ยตอนนี้กำลังทำรายได้ผลกำไรขั้นต้นให้เราเนี่ยอยู่ใน top 5 นะครับก็นั่นก็แสดงว่าการบริหารเชิงกลยุทธ์ของเราว่าเรารู้ว่าเราควรจะต้องไปหาตลาดใหม่ยังไง แล้วก็มาชดเชยกับตลาดที่มันเริ่ม decline ตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำอย่างต่อเนื่องก็คือพยายาม ที่จะผลักดันตลาดอินเดียกับ Middle East ให้มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น รวมถึงเรื่องของการขนส่งสินค้าทางรางอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับแล้วรวมถึงธุรกิจ non logistics อื่นๆ เช่น self storage นะครับเรื่องของคลังสินค้าอัจฉริยะ Leobotic นะครับ Leo Sourcing Supply Chain สิ่งเหล่านี้เราพยายามผลักดันให้มีการเติบโตอย่างเต็มที่ในช่วงปีนี้และปีถัดไปครับอยากให้ LEO เนี่ยเป็นธุรกิจที่ มีการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็มี ตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยธุรกิจของเรานอกจากโลจิสติกแล้วเราก็จะมี non freight non logistics เข้ามาเป็นสัดส่วนรายได้อย่างน้อย 25-30% เพื่อทำให้การเติบโตของเรามีความยั่งยืน แล้วก็เป็นหนึ่งในหุ้นในใจของนักลงทุนนะครับเป็น blue chip stock แล้วก็มีการจ่าย dividend อย่างต่อเนื่องตามที่เราให้คำมั่นสัญญาไว้ครับ